การวางพุ่มทอง พุ่มเงิน ถวายเป็นเครื่องสักการะสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลาเชิญพุ่มทอง พุ่มเงิน จะเชิญเหมือนกับบุคคลหรือหน่วยงานร่วม คือเชิญพุ่มทองด้านขวามือประธาน พุ่มเงินด้านซ้ายมือประธาน เมื่อถึงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ หรือพระฉายาลักษณ์ ประธานพิธีหรือบุคคลอื่นที่ไม่ได้ถือพุ่มถวายความเคารพ และประธานพิธีหันมารับพุ่มทองจากผู้เชิญทางด้านขวามือ และนำไปวางเป็นเครื่องสักการะทางด้านซ้ายมือของประธานพิธี แล้วหันมารับพุ่มเงินจากผู้เชิญทางด้านซ้ายมือของประธานพิธี และนำไปวางเป็นเครื่องสักการะทางขวามือของประธานพิธี เมื่อวางถวายเครื่องสักการะเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดรวมทั้งผู้เชิญถวายความเคารพพร้อมกัน ปฏิบัติกิจกรรมอื่นๆ ต่อไป